เพื่อนๆพอดีเดี๋ยวจะให้ดูด้วยผมมีตู้อยู่ตู้อ่าวางนะครับเพราะ เพราะว่าผมจะ นี่นะครับผมมีไฟด้วยมีไฟอ่าเพาะต้นไม้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Power Plant ช่องของคนรักต้นไม้และสนใจหารายได้กับการปลูกต้นไม้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันนี้ผม ได้ไป ซื้อ เจ้าก้านส้มด่างนะครับเป็น ไม้เนื้อเยื่อนะครับเขาก็อบมานะครับแต่ทีนี้นะครับ ทีนี้ ผมซื้อมาเนี่ยมันมีใบด่างอยู่สองใบนะครับแล้วก็ใบที่เขาแทงขึ้นมาใหม่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบเนี่ยมันเป็นเขียว ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราปล่อยให้โตก็ได้นะครับแล้วเราค่อยมาตัดไล่ตาให้เขาด่างนะครับทีนี้การไล่ตาเนี่ยเราก็ไม่ชัวร์ว่า ต้นที่เราตัดแล้วอยู่กับ ต้นที่เราปลูกมาตอนแรกเนี่ยเขาจะด่างทุกใบใหม่ไหมมันอยู่ที่ว่าตาหน่อก็จะไปแทงด้านด่างหรือไม่ด่างด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ไล่ตาไปเรื่อยๆส่วนไอ้ไอ้ไอ้ยอดยอดที่เป็นเขียวสี่ห้าใบเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะด่างหรือเปล่านะครับผมก็ยังไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เพราะฉะนั้นวันนี้จะ พาเพื่อนๆมายกยอดออกนะครับเพื่อเป็นการไล่ตาด่าง ทีนี้จริงๆแล้วบางคนก็แนะนำผมนะครับว่าจริงๆปล่อยให้เขาโตก่อนค่อยมาไล่ตาก็ได้ จริงๆมันทำได้ครับแต่ผมใจร้อนคือผมกลัวว่าเขาจะทิ้งใบ ทิ้งใบที่ด่างออกไปนะครับทีนี้ทำไมถึงทิ้งใบที่ด่างใบที่ด่างมันอยู่สองใบแรกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ ผมก็ซื้อมาเป็นไม้เนื้อเยื่อนะครับ นี่นะครับเขาก็อบมา มันจะมีเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหม ใบฮาร์ปนะครับหนึ่งใบ แล้วก็ด้านนี้อีกหนึ่งใบ นะครับแล้วก็มีล่าอากาศมาหนึ่งเส้น ด้านนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับเพื่อนๆส่วนยอดบนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบเนี่ยมันเขียว จริงๆเราปล่อยให้เขาโตขึ้นมาก็ได้นะครับแต่ทีนี้ผมกลัวว่า ถ้าเขา นานวันไปเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาจะทิ้งใบสองใบล่างหรือเปล่า ผมก็เลย กลัวว่าถ้าเขาทิ้งสองใบล่างมันจะกลายเป็นเขียวหมดนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะมาตัดยกยอดชุดเขียวนี่ออกไปปลูกอีกหนึ่งกระถางนะครับเพื่อไปลุ้น ยอดยกยอดไปแล้วเนี่ยเราไปลุ้นว่าเขาจะออกด่างไหมนะครับเพื่อนๆเราก็ไม่มั่นใจนะครับเพราะผมก็ยังไม่มีประสบการณ์ การยกยอดตรงนี้อยู่นะครับส่วนสองใบล่างที่เราเรา ตัดแล้วเนี่ยเขาจะเหลือ เป็น ใบด่างเลยครับสองใบเลยทีเนี้ยเขาก็จะแทงใหม่ออกมา ด้านข้างเราก็มารอลุ้นอีกว่าตาใหม่ที่เขาจะแทงออกมาเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาจะ ด่างหรือเปล่าหรือเขียวนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแต่ก็ยังดีเพื่อรักษาสองใบนี้ไม่ให้ทิ้งใบนะครับผมก็เลยตัดสินใจ ตัดยกยอดนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งทำตามผมนะครับผมจะมาอัปเดตหลังจากนี้อีกสักสามอาทิตย์ถึงเดือนนึงนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่า มันรอด หรือแทงตาออกมาเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะครับ ไปดูครับเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ก่อนเลย มาเพื่อนๆ อุปกรณ์นะครับมีดนะครับวันนี้เราจะ มาตัดกับเจ้าต้นเล็กผมก็เลยต้องใช้มีดผ่าตัดนะครับสำหรับห้องผ่าเนื้อเยื่อนะครับเพื่อนๆมีมีดอะไรที่มันปลายแหลมๆก็ได้เล็กๆนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์นะครับไว้ฉีดทำความสะอาดก่อนตัดนะครับแล้วก็ถ้วยอบ ถ้วยสองนิ้วไม่ใช่ถ้วยกระถางครับสองนิ้วนะครับแล้วก็สเปกตรัมมอสนะครับเป็นอ่า เป็นเป็นเป็นวัสดุปลูกนะครับแล้วก็ปูนแดงขาดไม่ได้นะครับกลับมาแล้วครับปูนแดงนะครับ cotton bud หน่อย cotton bud ไว้จิ้มปูนแดงแล้วก็มาทาเพราะเนื่องจากน้องอ่ามีลำต้นที่เล็กนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปทำกัน ลุย นี่นะครับเพื่อนๆอ่า เราก็ดูใบก่อนนี่ใบเขาอยู่นี่นะครับนี่นี่นะครับก้านใบนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งใบอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นรากเขาอยู่นี่หนึ่งอัน สองอัน นะครับ สามอันเพราะฉะนั้นเราต้องตัดใต้รากเพื่อยอดบนเขาจะได้เอารากไปหาอาหารด้วยนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ต้นเขาเล็ก บอบบางเราจะทำอย่างไรเดี๋ยวนะครับผมหาวิธีก่อน เพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับใบก็อยู่นี่นี่รากนี่ราก นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องตัด ตัดที่ใต้รากแล้วก็บนใบด่าง ครับเดี๋ยวตัวนี้หนีบค่อยๆนะครับไม่ต้องไปรีบไม่ต้องจะไม่ต้องแรงนะเพื่อนๆเอาแค่อยู่พอ นะครับเดี๋ยวนะ ชึบ ปึ๊บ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  ปึ๊บ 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 ขาดไหมขาดโอเคนี่ครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมดึงก่อน รากเขายาวอยู่ ก็หาไม่ทันนี่ยาวยาวยาวโอเค นี่นะครับยอดเขา นี่นะครับยอดนะครับได้รากมาด้วยนะครับ เราก็ วางไว้ก่อนนะครับส่วนเจ้าต้นนี้เอารากก็โอเคอยู่ เราก็ตั้งตั้งเขาดีๆหน่อย จัดทรง จัดทรงจัดทรงจัดทรง ครับจัดทรงเขาหน่อยให้มันตั้งสวยๆหน่อย นะครับ อย่าให้อ่า ให้สเปกตรัมมอสเข้ามา ติดอะนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวก็แฉะแล้วก็ แฉะแล้วเดี๋ยวเขาจะทิ้งใบ เดี๋ยวใบก็ช้ำนะครับ ครับ นี่นะครับเพื่อนๆดู นี่นะครับดูนะครับสวยไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นอ่า ปูนแดงนะครับ โอ้แห้งเลยไม่ได้ใส่น้ำไม่เลยปูนแดง ขั้นตอนต่อไปทาด้วยปูนแดงครับขั้นต้นบัตรนะครับแตะมาก็นิดนึงนะครับเพื่อนๆนี่นี่ ขั้นต้นบัตรทาเลยปูนแดง ยอดก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆทาสักนิดนึง น้องก็บอบบาง นะครับโอเค โอเคนะครับเพื่อนๆเราก็ได้มาแบบนี้นะครับเราทาปูนแดงเรียบร้อยแล้วนะครับขอย้ำอีกทีนะครับเพื่อนๆอ่า เพื่อนๆที่ ดูอยู่ยังไม่ต้องรีบทำตามนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ น่าจะสักสองอาทิตย์เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเราก็ใส่กลับ อบเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไปวางใน ที่ แสงลำไรนะครับ โอเคนะครับแล้วก็มาชิ้นต่อไป ที่เรายกยอดไว้นะครับเพื่อนๆเราก็มาเลยเริ่มเลย นี่ก็ได้เดี๋ยวนี้ยืดออกยืดออกนะครับ เริ่มจาก เปกตัมมอสที่เราแช่ไว้นะครับ อ่าบีบน้ำก่อน บีบน้ำก่อนนะครับเพื่อนๆมานี่นะครับบีบให้ออกเลยนะครับเพื่อนๆบีบออกเลย แล้วก็ยัดไปก่อนใส่ ดินก่อนนะครับหนึ่งรอบ นี่นะครับ แล้วก็ แล้วก็นะครับเพื่อนๆอันนึงก็บีบน้ำนี่นะครับดูนะครับนี่บีบออกนี้เลยมันออกนี้เลยโอเคอยู่นะครับ ทีนี้อันนี้เราก็ห่อเป็นตุ้ม ใหญ่ไปใหญ่ไปหน่อยห่อรากเข้าไว้นะครับเพื่อนๆนะครับห่อรากเข้าไว้นะครับ ห่อรากไว้ห่อรากไว้ แล้วก็ระหว่างที่เราห่อรากก็ภาวนาให้เขา แตกยอดออกมาใหม่เป็นด่างนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ยังไง แล้วก็บีบมาอีกเติมไปอีกหน่อยนะครับ เติมมาหน่อยนี่ยัดไป อย่าลืมนะเพื่อนๆก้านส้ม ด่างนะครับ แต่มันดัน ออกแทงยอดเขียว เพราะฉะนั้น เราต้องหาวิธีรักษาสองใบล่างไว้เนื่องจากผมไม่แน่ใจว่าเขาจะทิ้งไหมนะครับแต่ ความรู้สึกผมก็คือกลัวมันจะทิ้งผมก็เลย มา ตัดยกยอดเขียวออกซะเพื่อให้เขาแทงด่างเพื่อรักษา ความรู้สึกผมคือเพื่อรักษาสองใบที่ด่างไว้นะครับเพื่อนๆโอเคครับเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่แก้วเลยนะเพื่อนๆปิดฝาสนิท อบมันซะแล้วก็ไปวางด้วยกันนะครับนี่สองถ้วยโอเค เรียบร้อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ไปวางในแสงลำไรโอเคนะครับ เพื่อนพอดีเดี๋ยวจะให้ดูด้วยผมมี ตู้อยู่ตู้อ่าวางนะครับเพราะ เพราะว่าผมจะ นี่นะครับผมมีไฟด้วยมีไฟอ่าเพาะต้นไม้นะครับนี่นะครับ ไฟต้นไม้เนี่ยเราจะเปิดวันละ สิบหกชั่วโมงนะครับนี่นะครับเราก็วางไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้โชว์แอบโชว์นิดนึงอันนี้บุษราคำนะครับเพื่อนๆบุษราคำโกกิ อ่า จักกลินนะครับนี่จักกลินไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับ โอเคนะเพื่อนๆไป เป็นนั้นว่าวันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับการยกยอดเพื่อรักษาใบด่างไว้แล้วก็อีกบางท่านหรือท่านอื่นๆบางคนเนี่ยเขาจะเรียกการยกยอดแบบนี้ว่าการไล่ตาด่างนะครับของเจ้า ก้านส้มด่างนะครับผมซื้อเนื้อเยื่อมานะครับ ยังคงเน้นย้ำนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งทำตามผมนะครับผมแค่มาแชร์ให้ดูนะครับอีกสองอาทิตย์ผมจะมาอัปเดตว่าผลจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเขามีราคาค่อนข้างแพงนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับอ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพจ Power Plant นะครับส่วนใครที่มีปัญหา ที่ต้องการสอบถามหรือติดต่อหรืออ จะซื้อต้นไม้นะครับก็มีแต่ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆที่ Facebook ส่วนตัวเดี๋ยวผมให้ไว้ในคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆครับวันนี้ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์ไปปรับใช้บ้างนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ